สนับสนุนผลิตภัณฑ์โดย มันละเหวย กรอบ อร่อย ละลิกละลี้
นี่น่าเกลียดเขา
ประทานโทษนะคะ คุยกับตัวเองในอดีตเหรอฮะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะหาอะไรรองท้องนี่เลย ดีที่สุด
มันละเวย
มันละเหวยกรอบอร่อยละลิกละลีระหว่างที่เขาพูดบ้าทำเพลงไปเราก็มากินมันกันสองคนดีกว่าเนาะอยากจะบอกว่ามันนี่สีเหลืองทอง
ใช่ อร่อยมาก
กรอบเป็นสุโขทัยเลยอะถามว่าทำไมถึงกรอบเป็นสุโขทัย
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ตอบได้ก็ อ้าวกินไหม
นี่ไงข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อกรอบอร่อยละลิกละลีใช่ไหมระวังโดนเสียลิขสิทธิ์นะ
อื ม เมื่อยค่ะ
มือขา
เกมต่อมาคือเกมแชร์บอล
ใช่
เขาเรียกว่าเกมนี้
ทำไม
มันต้องมีความสามารถในเรื่องรับลูก
รับลูกแล้วก็ลุกลูก
ใช่ อยากจะบอกว่าสีแดงถนัดรับที่สุด ไม่ถึงรับลูกส่วนสีเหลืองมีไม้เด็ดอะไรหรอ
เฮ้ย ทำไมสีเหลืองก็มีไม้เด็ดเหมือนกันบอกเลยว่าทั้งลุกทั้งรับได้หมด
นั่นก็คือ บ้าแล้วไม่ใช่
ดีจะอ้วก
เรามาดูกันดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะชนะ
ใช่
เฮ้ยมึงเห็นนะอีบอสแพ้เห็น
3-0แล้ว
อ้าวก็ whatever มึงไม่ได้บอกดิมึงบอกว่าถ้าลงนี่ก็ได้คะแนนถูกป่ะ
มา
<laughs>
เจ็บ
<laughs>
อีเจลโง่จังวะ 4-1 เห็นนัดไหมเอามืออย่างนี้เลย เจทำไมหนูโง่จังลูก มอไซค์มาลูก ไป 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 4-2 เอาเท่าไหร่ดีวะ10วะ เล่นอย่างเที่ยง 4-3 4 เท่า เอา10ใคร10ลูกก่อนชนะ 5-4 5-4ใคร10ลูกก่อนชนะ ใคร10ลูกก่อนชนะ
5-4 แล้ว 5-4 แล้ว
6-4 7-4 เดี๋ยวนะ มึงไม่เล่นละ 7-4 7-5 ไปเปลี่ยนลูก ไปเอามาลูก เสียงอีโก้ เสียงมันเยี่ย ไป 7-5อยู่ เสียงอีโก้ดิ ปล่อยลูกปล่อยลูกเอานี้ 7-5อยู่ 7-6 โอ้โหมันเล่นบาสเลย ใคร10ก่อนชนะ ใคร10ก่อนชนะ 8-7 อีบอล ทำไม อ้าว 9-7มึงลูกสุดท้ายแล้วแล้วแล้ว สีแดงลูกสุดท้าย อีบอล มึงจะส่งกันมาทำไม
บอสกูชนะ เอาไปดิค่ะ เพอเจอนะมึงอ่ะ
อ่ะสรุป
เรามาสรุปตรงนี้
โบ๊ทตรงไหน
บอกว่าทานโทษนะคะสีเหลืองนะไขมันเหรอ
อีบนนั่งพูดคนเดียว
สีเหลืองเนี่ยพกแหนมมากินเลยหนักเลยวิ่งไม่ถนัด
สรุปแล้วเกมนี้สีแดงไปฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่โหวตสีแดงลุ้นกันในเทปปีใหม่เลย
เดี๋ยวไปด่า เดี๋ยวไปด่าอีโกโก้
โกโก้ไป
ไป
โกโก้
โกโก้มานี่หน่อยสิ มานี่หน่อย
ให้ดูอันนี้คือโกโก้
นี่คือโกโก้นะ อ่ะเริ่ม
รบกวนนิดนึงนะประธานโทษฮะอันนี้ขนนักแข้งหรือสลาย
ทานโทษนะคะทำไมหมอยมันอยู่สูงจังเลยคะ
เอาเหรอประธานโทษนะเคี้ยวหมากทำไม
ไม่ได้เคี้ยว
ทานโทษนะคะนี่หนูน้อยหมวกแดงหมาป่าไม่กล้ากินเลยค่ะเนี่ย
โอ้โหหมาป่ากินไปกูจะเป็นซิฟิลิสอีก
ทานโทษนะคะเห็นผลลงเฟซทุกวันเนี่ยอยากมีผัวสัตว์ละลิกละลีเหรอคะ
ไม่ใช่คนละคนแล้วพี่
อ๋อถ้าเกิดสัตว์ละลิกละลีอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
กินมันละเหวย
ใช่ทำไม
เพราะมันละเหวยกรอบอร่อยระลิกระลี
อ่ะเอาไปกินเอาไปกินเลยจะได้สัตว์ละลิกละลี
งั้นให้พี่ก่อนละกัน
จบโอเค
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเราก็ต้องมาเติมพลังกับนี่มันระเวยนะฮะสนับสนุนของเราเฮ้ยทำท่าเป็นเปล่าทำท่าเป็นเปล่า
ทำท่าเป็นปะ
คุณทำเป็นไปแล้ว กรอบอร่อย
อร่อย
ละลิกละลี
ละลิกละลี
พร้อมกันพร้อมกันขอขอบคุณนะครับมันระเวย
กรอบอร่อย
ละลิกละลี อีนี่เก่งกลางมาก
ก็หลังจากที่เราเล่นเกมทั้งหมด3เกมแล้วทีมที่ชนะได้แก่ทีมเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
เต้นเต้น เต้นเต้น
เทปมึงตัดถึงปีหน้าเลยไหม
ได้แก่สี แดง
ก็ถูกอยู่แล้วเหมือนสุภาษิตไงแพ้เป็นพระชนะเป็นกระเทย ก็นี่ฮะกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะถูกไหม
ใช่กีฬามีแพ้มีชนะแต่ถ้าให้ดีจริงต้องชนะไม่แพ้
ใช่แล้ว
ก็กีฬาก็สอนอะไรเราหลายๆอย่างเนาะเรื่องแบบความมีน้ำใจกับความอารีอะไร
แล้วก็การโกงแบบด้านด้าน
ไม่มีความโกงไม่มีความโกง
นั่นแหละ
ถามก่อนความรู้สึก
ของแต่ละคนใช่ไหม
ใช่ขอสั้นๆถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรไหมเจมส์ก่อนอ่ะ
เจมเป็นไงบ้างพูดดังๆ
ก็มาวันนี้ก็สนุกดีครับได้มาเล่นเกมกับพวกพี่ๆตอนแรกก็คิดว่าจะเจอแต่ผู้ชาย ผู้ชายทุกคน
ตามสูติบัติแล้ว
ก็ขอบคุณพวกพี่ๆที่แบบเชิญมาในรายการวันนี้เคยดูรายการมาแล้วก็แบบว่าสนุกเห็นว่าตอแหลอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไป200
แล้วก็ขนมก็อร่อยซื้อกินบ่อยจริง
ใช่
ต่อไป
มังกร
เด็กเดี๋ยวก่อนมึงอยู่ด้วยกันสามคนกูรู้บูดาเบส
เอาเป็นไงบ้างมังกร
ก็วันนี้สนุกแล้วก็เหนื่อย แบบมันเหนื่อยกายก็จริงแต่ว่าไม่ได้เหนื่อยใจแบบ
ทำไมไปทำได้อย่างนั้นล่ะ
ดีคือ
สนุกมากก็คือแบบขอบคุณพี่ๆที่ชวนมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลย
เย้ สุดท้ายนัด เป็นไงออกเทปที่2แล้วเทปแรกเรตติ้งดีมาก
จริงเหรอ ไม่ได้ดูเทปตัวเองเลยอ่ะ
อ๋อเหรอไปดูนะลงต้องอาทิตย์2อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็อร่อย
ไม่อะไรอร่อย
เนี่ยอร่อยละลิกละลีเลยมันละเวยอร่อยละลิกละลี
อยากกินหมดเลยเนี่ย
กูเป็นอร่อยอร่อย
วันนี้
แนะนำนะใครแบบเอ้ยอยากกินขนมอยากมีขนมไปขึ้นไปเรียนก็แนะนำให้เดินไปที่เซเว่นนะคะซื้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงพูดอะไรให้เกียรติโลโก้
ไม่ต้องเดินอันนี้คือไม่ต้องเดินไกลแค่เดินใต้ตึกบีก็พอ
ก็สนุกดีเป็นเทปที่2เนาะก็เหนื่อย
พูด
ครั้งที่แล้วมาเหนื่อยพูดแบบพูดไม่หยุดพูดอยู่นั่นพูดจนต้องกินพริกใช่ไหม เทปนี้มากูก็เนี่ยมายืนเสี่ยงภัยให้รถชน ก็สนุกดีก็แขกรับเชิญคนต่อไปก็ถ้าจะมาก็ขอให้คิดดีๆ
เดี๋ยว
แค่นี้แหละ
โปรโมทไหมอูเบอร์โปรโมทไหม ไม่เป็นไรไอ้ อันนี้แหละครับก็คือความสนุกเนาะก่อนปีใหม่เป็นของขวัญให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟน
ถามเขาไหมว่ามันใช่ของขวัญจริงๆ
ก็อย่าลืมคนที่เชียร์เราคนที่โหวตทีมป๊อกแป๊กสวยมากรวยมากและไม่รวยหรอกจนมาก
ทีนี้คนที่เลือกโหวตทีมป๊อกแป๊กนะครับก็ลุ้นได้เลยว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลในเทปปีใหม่ของเรานั่นเอง
อ๋อที่จะบอกว่าของรางวัลมาจากสมาชิกในบริษัทเรามีทั้งหมด10คนที่จะได้
ใช่ฮะ
ก็ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์แต่ละคน
อยากรู้
อย่างเช่นกี้ลูกกี้ขึ้นแล้ว
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
นี่ก็อาจจะเป็นพวกเราพวกแบบหมากปู ไม่ก็กัญชาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นอย่างเป็นโบ๊ทนี่จะเป็น gift voucher ผ่าย
ไม่ใช่อย่างเจมเป็นอะไร
อย่างเจมก็จะได้แบบอะไรรถ
เป็น เป็นเบรกมอเตอร์ไซค์
เบรกมอเตอร์ไซค์อะไรรถอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้ของปอ
ก็จะเป็นล่ม
ยาสามัญประจำบ้าน เขาเรียกว่าตามไลฟ์สไตล์ของพวกเราเอง
แต่เราต้องมียาดมนะ
อย่างไรก็มียาดมและของใครได้ของปอ
ประมาณนี้
อย่างถ้าได้แค่ของตีไปก็จะได้ไฟล์ทั้งหมดไปตัดต่อ
ตัดต่อให้คุณด้วยอย่างจูนไปก็จะได้คิมทอม
คิมทอม
คิมทอม
คิมทอมสลายนม
เคยบอล
ถุงยางใช้แล้ว มีเคลอะน้ำเกลือด้วย
ก็โอเคก็อย่าลืมเนาะวันนี้ก็สนุกมากๆเลย
ใช่
เวลาของเราก็สมควรแล้ว
ควรตั้งนานเลย
นี่มันจะมืดแล้วเนี่ย
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเทปต่อไปเป็นเทปปีใหม่อย่าลืมชมกันนะครับผมวันนี้พวกเรา7คน8คน
8คน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ซูมหน้าซูมหน้ามาซูมหน้า
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.